สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FTT Investing นะครับ วันนี้ก็ มากลับมาอีกครั้งครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ จากการทำคลิปนะ เนื่องจากเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ พังหมดเลยนะครับ คอมพังกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะอาจจะเป็นเพราะแบบว่าช่วงนี้ฝนตกกระแสไฟฟ้ามันไม่นิ่มหรือเปล่านะครับทำให้ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้แก้ปัญหาแล้วครับ ตัดสินใจนะครับ ซื้อใหม่มาเลยนะครับผมก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดเนาะนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันนะครับกับระบบนะครับที่ไม่มีวันแพ้นะครับ ถ้าตังถึงนะ ถ้าตังถึงด้วยนะเพราะผมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มต้นเนี้ยตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นหน้าจอของผมด้วยแหละนะครับ แล้วก็ มันจะมีการเปิดไม้นะครับ ไม้ sell ไม้ buy ครับ ระบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่า zone recovery นะครับ zone recovery นะครับ เป็นระบบที่อาศัยนะครับช่วงของกราฟเนี่ยที่เป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนจัดๆนะครับ แล้วก็ มีการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยที่รวดเร็วรุนแรงนะครับผม ซึ่งระบบเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะครับ จะไม่เหมาะกับช่วง sideway นะครับผม ส่วนตัวนะครับออกแบบระบบนี้มานะครับ มาเทรดกับคู่ที่มีvolume สูงๆนะครับ เช่นพวก UJ พวกทองนะครับ พวก GU อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเน้นนะครับ เน้นนะ <laughs> ในการกดเข้ามือเองนะครับผม บางทีการกดเข้ามือเองเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่ากราฟมันเป็นเทรนนะครับ หรือนะครับเทรดวันที่เป็นข่าวเพราะว่าตั้งชื่อว่า Hot News นะครับเวอร์ชัน2 มันมาจากระบบเทรดข่าวเวอร์ชันเก่านั่นแหละนะครับผม ทีนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะ zone recovery คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆง่ายๆให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะครับมาที่สไลด์ก่อนนะครับผมระบบที่ไม่มีวันแพ้นะครับผมนี่ถ้าทุนถึงด้วยนะ zone recovery นะครับก็โดยรวมแล้วมันก็คิดค้นขึ้นมานานแล้วกันครับแต่ว่าหลักการเนี่ยก็คือจะเป็นการซื้อขายในสินค้าเดียวกันนะครับ แล้วก็มีขนาดสัญญาหลอตเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ราคาเนี่ยไม่ไปไหนจนกว่าจะเลือกทางได้นะครับ คือเทรดไปมาไปมาจนกว่าราคาจะเป็นคนตัดสินใจที่จะเลือกทางมันเองนะครับ หลักการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือไม้แรกเปิดมาไม้ที่ 1 อย่างเงี้ยครับ ถ้ามัน take profit ไปก็คงจะ take profit ไปนะครับ ก็คงไม่ต้องมีไม้แก้แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนจากแทนที่จะเป็น stop loss นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ hedging ที่ขนาดหลอตมากขึ้นนะครับผม เมื่อระยะเวลาผ่านไปในประมาณนึงเนี่ย มันจะทำให้หลอตนะครับที่มากกว่าเนี่ยวิ่งแล้วก็ cover ราคาที่เสียไปนะครับ เราไปดูตัวอย่างง่ายๆกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าเราเปิดไม้ buy นะครับที่ 0.1 หลอตนะครับผม ถ้า take profit ไปเนี่ยเราก็ได้ประมาณ 30 บาทนะครับ 30 ดอลเนาะนะครับ เพราะว่าเราขึ้นที่ 30 จุดนะครับ เมื่อราคานะครับแทนที่จะไปถึง take profit นะครับ แล้วก็ย่อตัวกลับมาครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะเจอกันบ่อยครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะ ทีนี้เมื่อราคานะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ เราตัดสินใจที่จะใช้ระบบการเทรดแบบ zone recovery ในการเปิด sell นะครับที่ 0.3 หลอตนะครับผมย้อนลงมาไม่ถึง TP ย้อนลงมาแรงซะด้วยนะครับผมนี่นะแล้วก็เปิดตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ take profit ไปในที่สุดนะครับ ถ้าเราเอาทุกอย่างมาคำนวณกันเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่า profit ที่เราได้เนี่ย3นะครับ เคลื่อนที่ไป 30 จุดนะครับ 3 3 เป็น 9 นะครับ ก็คือ 90 ดอลนะครับ ลบ loss ที่ 60 loss ก็คือตัวนี้นะครับ buy 0.01 นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ รวมแล้วก็เป็น 60 จุดนะครับ ก็จะทำให้นะครับเน็ตแล้วนะครับ 90 ลบ 60 เหลือ 30 นะครับ ก็คือได้กำไรไปในที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่แย่ไปกว่านั้น อันนี้ผมก็คิดว่าทุกคนก็คงเคยเจอนะครับ ก็คือแทนที่จะเปิด buy ไปอ่ะปุ๊บไม่ถึง เราเปิดไม้แก้อีกก็ยังไม่ถึงอีก อ้าว คนอะไรมันจะซวยขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิด buy stop นะครับ buy stop ไว้นะครับที่ 0.6 นะครับหลอดนะครับผม โดยที่รอให้ราคานะครับไป take profit ที่ 1.9860 นะครับเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เมื่อนะครับราคาผ่านไปรอบนี้นะครับเป็นวันของเราแล้วแหละนะครับนะราคาทะลุนะครับแนวต้านขึ้นไปนะครับทำให้นะครับ profit ทั้งหมดนี่รวมเนี่ยมันจะเป็น 0.7 เนาะเพราะว่ามี lot buy 0.7 แล้วก็ lot ที่ sell แพ้เนี่ยอยู่ 0.3 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าหลอดรวมเนี่ยจะมากกว่า 0.1 หลอดนะครับ ก็ทำให้ take profit ไปได้ที่ราคา 3 จุดนะครับ30 บาท30 ดอลนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวระบบ สิ่งที่ต้องระวังก็คือที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปเริ่มต้นก็คือว่าถ้ามันเป็น sideway แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องออกก็คือไม้ที่เยอะมากนะครับและจำนวนหลอดที่เยอะมาก มันก็จะกลายเป็นเปลือง margin นะครับไปในที่สุดนะ ซึ่งอันระบบอันตรายมากนะครับ แต่มันจะไม่แพ้ถ้าเราแบบว่าเรามีตังค์เยอะนะครับผมแต่ผมก็ควรคิดว่าก็คงจะไม่มีใครอยากจะทำแบบนั้นหรอกเนาะเป็นไปได้ก็ให้มันจบสักไม้2-3ไม้นี่ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่จะเลือกช่วงเวลาในการเทรดเนี่ยมันจึงสำคัญนะครับอย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆฟังก็คือว่าเราก็ควรจะเทรดในช่วงที่มันมีข่าวแรงๆอะไรอย่างนี้กว่าครับเพราะว่ามันถึงเลือกทางได้เร็วนะครับผมเพราะตัวระบบเขาก็ออกแบบมาอย่างนี้เนาะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับผมก็ยังจะทำนะครับเป็นระบบ auto trade ไว้อยู่นะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อของระบบ auto trade กันดีกว่านะครับตัว auto trade นี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมแนะนำทุนตั้งแต่ 30 ไมโครนะครับหรือ 3,000 เซนนะครับขึ้นไปนะครับถึงจะมาลอง run ระบบเป็น auto ดูนะครับหลักการนะครับก็คือให้เพื่อนๆเปิด tool นะครับแล้วคราวนี้ก็ตั้งค่าตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Profit ที่ต้องการที่จะปิดนะครับซึ่งถ้าเป็นการ run แบบทั่วไปที่ผม run เนี่ยผมจะไม่เปิด Profit ไว้นะครับก็คืออาจจะแบบว่าทำเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไว้นะครับเพราะว่าอยากจะมาปิดเองมากกว่าถ้าเกิดมันเลือกทางได้เป็นเทรนเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นสุดเทรนไปเลยนะครับอย่างเงี้ยจะดีกว่าเนาะต่อมานะครับผมก็ตั้งไว้10แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันเนาะครับเปิด tool แค่นั้นนะครับระยะแก้นะครับที่100จุดผม run ที่ M5 นะครับผมเพราะว่าตัวระบบที่มาเป็นตรรกะในการหาความเร็วความแรงเนี่ยของแท่งเทียนเนี่ย M5 เนี่ยจะให้ระยะที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับตัวระบบที่ออกแบบมานะครับ วันที่ผมยังไม่เลือกนะครับ เอาเป็น auto mode ไว้นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด start ดูนะครับ ตัวระบบก็จะออกไม้แก้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถึง take profit ตอนไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แก้นะครับ เขาก็จะเปิดไม้เดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้แก้ก็จะเปิดไม้เพิ่มอย่างนี้ นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกทางก็คือถูกทางไปเลยนะครับ ไม่มีไม้แก้นะครับ แต่ถ้าผิดทางนะครับ ก็จะเปิดไม้ช่วยนะครับตอนนี้ไปแล้วประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะวิ่งกราฟจะวิ่งลักษณะนี้นะครับ สรุปโดยคร่าวๆแล้วนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆว่าก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าต้องเทรดมือนะครับ เทรดมือจะดีกว่าหาสัญญาณเข้าเองดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ตัวสัญญาณเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถที่จะหาระบบเข้าได้นะครับ หรือดูตารางข่าวก็ได้นะครับ วันไหนเนี่ยมีข่าวแรงๆก็อาจจะเปิดทิ้งไว้สักไม้หนึ่งก็ได้นะครับผมแล้วก็รอให้กราฟเลือกทางนะครับ ก็จะสามารถที่จะปิดกำไรได้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆไว้อีกเรื่องนึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำกำไรนะครับ ไม่ว่าถึงแม้ว่านะครับตัวระบบจะมีการนะครับรันมาแล้วที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ และการ backtest เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีอนาคตนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดหรือไม่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนนะครับ ที่จะคิดการลงทุนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆอุตส่าห์ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ส่วนไฟล์ EA ผมน่าจะแนบไปข้างล่างคลิปนี้นะครับ ผมมีอะไรสงสัยก็ทักไลน์มาถามกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบครับ วันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ